วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการเพิ่มความหวานให้กับชีวิตคู่ของคุณครับหลวงพ่อวัดไหนๆก็ต้องชิดซ้ายจะเล่นของหรือว่าไสยศาสตร์เนี่ยก็ไม่สามารถมัดใจคู่รักของคุณได้เท่าวิธีนี้ฮะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้วิธีนี้เนี่ยเหนือกว่าวิธีการอื่นๆนั่นก็คือ น้ำตาลครับน้ำตาลครับ สิ่งแรกที่สำคัญสำหรับการมีชีวิตคู่นะครับนั่นก็คือการใส่ใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่คุณจะเสิร์ฟเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆให้กับคู่รักของคุณเป็นประจำอย่างเช่นน้ำอัดลมหรือว่าชารสหวานต่างๆนะครับนี่จะเป็นสิ่งที่ประคองความรักของคุณเนี่ยไปจนแก่เฒ่าเลยทีเดียวครับเพราะน้ำตาลในเครื่องดื่มเหล่านี้นะครับมีปริมาณน้ำตาลไม่ต่ำกว่าเจ็ดช้อนชาเดียวถ้าเกิดเป็นสูตรหวานอีกเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำตาลสูงถึง สิบสามถึงสิบสี่ ช้อนชาเลยทีเดียวนะครับและยิ่งเป็นชานมไข่มุกนะครับที่มีความหวานจากชานมแล้วและความหนึบหนับจากไข่มุกแล้วเนี่ยปริมาณน้ำตาลยิ่งสูงพุ่งทะลุขึ้นไปอีกและเมื่อปริมาณน้ำตาลพวกนี้เนี่ยแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานจะให้พลังงานมากหรือว่าเท่ากับข้าวหนึ่งมื้อเลยข้าวหนึ่งมื้อเลยข้าวหนึ่ง มื้อเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณเสิร์ฟเครื่องดื่มประเภทนี้ให้กับคู่รักของคุณแค่วันละขวดนะครับจากที่เขากินข้าววันละสามมื้อก็จะกลายเป็นสี่มื้อกินแบบนี้ทุกวันเนี่ยคุณทั้งคู่ก็จะอ้วนครับอ้วนอ้วนอ้วน โซฟาและเตียงที่เคยนั่งแล้วห่างกันก็จะกลายเป็นใกล้กันมากขึ้นนั่นเองครับผม
เบียดทำไมเนี่ย
เอ้าตัวเองเบียดอะไรอ่ะ
เยอะไป
ตัวตัวเองอ่ะเขาเบียดอะไรอ่ะเขาก็
อธิบายด้วยหลักการทางฟิสิกส์ง่ายๆนะครับนี่ฮะพื้นที่ทุกอย่างเท่าเดิมแต่วัตถุสองก้อนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะเบียดกันมากขึ้นเหมือนกับคู่รักของคุณครับที่จะอยู่กันแนบแน่นมากขึ้นในทุกๆที่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นเองครับ
โอ้ยจะไปอ้วน
เฮ้ยออกไปเลยประตูอ่ะ
อ้วนเลย
เออไอ้อ้วน
ฮะลุกไปเลยลุก
ไม่ลุก ไม่ลุก
ลุกไป
ลุกไม่ได้ไง
ออกไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
เออลุกสิประตูลุกไปเลย
อ้วนเลย
น้ำตาลหนึ่งช้อนเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถ้าเกิดน้ำตาลเนี่ยประมาณ สิบ ช้อนชา เท่ากับ สองร้อย กิโลแคลอรี่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกินเข้าไป สองร้อย กิโลแคลอรี่ คุณต้องไปออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะเผาผลาญมันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องดื่มน้ำตาลพวกนี้ที่มองว่ามันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมีน้ำตาลในร่างกายสูงมาก มันนำไปสู่เรื่องของทำให้คุณเป็นโรคอ้วน เป็นเรื่องของเบาหวาน แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมามากมายนะครับ
และอีกหนึ่งวิธีครับสำหรับคนที่ชอบไปออกเดทกันนอกบ้านนะครับนั่นก็คือการเลือกสถานที่นั่นเองและสถานที่นะครับที่จะเติมเต็มหัวใจให้กันและกันได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือ ร้านขนมครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กขนมไทยน้ำแข็งใสหรือแม้กระทั่งขนมปังเนยนมครับเพราะว่าขนมที่ผมพูดมาทั้งหมดมีปริมาณน้ำตาลครับไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเลยทีเดียวเพียงแค่คุณมีขนมปังทาเนยราดนมข้นชุ่มๆทาแยมฉ่ำๆกินคู่กับชานมหวานๆนะครับเพียงแค่นี้ครับคุณก็จะได้รับปริมาณน้ำตาลเข้าไปเต็มๆแล้วครับ เมื่อคุณกินขนมเหล่านี้ที่ผมบอกไปเป็นประจำกับคู่รักของคุณ หรือว่าเครื่องดื่มก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปด้วยเนี่ยเบาหวานก็จะเริ่มถามหาคุณครับพอคุณเป็นเบาหวานแต่ว่าไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็ยังกินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหลอดเลือดหัวใจของคุณก็จะเริ่มตีบทีละนิดทีละน้อยทีละนิดทีละน้อยจนกระทั่งกล้ามเนื้อหัวใจของคุณก็จะเริ่มขาดเลือดพอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็จะทำให้คุณต้องทำการสวนหัวใจหรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องทำการบายพาสเลยนะครับแต่นี่ครับนี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณและคู่รักของคุณเนี่ยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาในช่วงที่เฝ้าไข้กันรวมไปถึงครับนี่คือวิธีการพิสูจน์รักแท้ที่เงินค่ารักษาเนี่ยไม่สามารถทำลายความรักของคุณลงได้ครับ
โรคเบาหวานเนี่ยก็มีผลแทรกซ้อนระยะเฉียบพลันกับผลแทรกซ้อนระยะยาว ระยะเฉียบพลันก็คือภาวะที่น้ำตาลต่ำก็จะมีเรื่องของหน้ามืดใจสั่นแล้วก็เวียนศีรษะแล้วก็เป็นลมหมดสติภาวะน้ำตาลสูงก็จะทำให้หมดสติและช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับอันนี้คือเป็นผลแทรกซ้อนเฉียบพลัน ผลแทรกซ้อนระยะยาวเกี่ยวกับหลอดเลือดหลอดเล็กๆแล้วก็หลอดเลือดหลอดใหญ่ๆนะครับหลอดเล็กๆที่ตาอ่าก็จะเป็นตามัวตาบอดที่บอกว่าเบาหวานลงตานะครับที่เส้นประสาทอ่าก็จะมีเรื่องของอาการชาอ่าเบาหวานที่บอกว่าเท้าชามือชานะครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ที่หัวใจอ่าก็เป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันหัวใจตีบเกิดหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตถ้าเกิดว่าไม่เสียชีวิตก็จะเป็นหัวใจล้มเหลว ที่สมองมีการอุดตันก็จะเป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตัน ก็จะมีเรื่องของอาการปวดขาและถึงขนาดว่าขาขาดเลือดนะครับอันนี้อันนี้ก็เกิดได้
นี่แหละครับวิธีการเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ของคุณนะครับยิ่งเติมมากยิ่งเห็นผลไวขึ้นไม่ต้องรอจนแก่คุณก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนรักของคุณจนวันตายได้เลยแหละครับ
ตัวเองกินหน่อยนะ
อืม โอ้ยไม่เอาตัวเองเดี๋ยวเขาอ้วนตัวเองกินนี่ดีกืว่า
อ มโหไม่เอาหรอกเดี๋ยวเป็นเบาหวานอืมกินหน่อยนะนิดนึง
ไม่เอาเดี๋ยวมันหลอดเลือดแตกอะ
อืมจะฆ่ากันไงวะ
เอ้าตัวเองก็จะฆ่าเขาเหมือนกันน่ะ
กินเข้าไปเนี่ยก็ชอบกินของหวานอยู่แล้วก็ปกติที่กินจนไม่ได้หรอ
ไม่เอาไม่ อยากกินอันนี้ไม่
อืม กินก็
เลย
ไป
ไม่เอาไม่เอา
ก็ตายหรอกไม่เอาตัวเองชอบกินนะเขาก็ให้ตัวเองกินไง
ตัวเองอยากสิตัวเองจะกินอันนี้ก็กินไปสิ
เนี่ย